สิบห้า อาหารที่ควรมีติดบ้านในภาวะปัจจุบันนี้ค่ะ ในภาวะปัจจุบันที่เริ่มมีการที่ว่าว่าอาจจะหาซื้ออาหารได้ยากขึ้น เราควรคิดควรคำนึงนะคะ สิบห้า อาหารที่เราควรมีติดบ้านมีอะไรบ้างตามพี่ปลามาเลยค่ะ ในภาวะปัจจุบันนะคะ ที่สินค้าต่างๆเริ่มขาดตลาดมากขึ้น เราไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่จะเป็นอย่างไรนะคะ สิ่งที่เราต้องเตรียมความพร้อมไว้ตลอด ที่สำคัญก็คือเรื่องอาหารค่ะ อาหารเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เราต้องตระเตรียมเสบียงอาหารและของใช้จำเป็นเข้าครัวเรือน ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องมาดูกันนะคะว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรเตรียมมีอะไรบ้าง วันนี้พี่ปลารวบรวมมาให้แล้วค่ะ และนอกเหนือจากการเตรียมอาหารนะคะ การทำตัวเองให้แข็งแรง ถือเป็นเรื่องจำเป็นอย่างที่สุดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมมีอะไรบ้างนั้น เรามาดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง ข้าวสาร บอกได้เลยนะคะ สำคัญเลยค่ะ ข้อนี้ห้ามลืมเลยนะคะ ข้าวสารแทบจะเป็นปัจจัยที่ขาดไม่ได้เชียวค่ะ บอกได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่มีกับข้าวกับปลาอย่างน้อยเราก็มีข้าวสารนะคะ แล้วก็ทานกับอะไรก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมค่ะ ข้าวสารเราสามารถหุงเป็นข้าวสวยหรือข้าวต้มร้อนๆก็ได้ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลย สำรวจดูเลยนะคะว่าขณะนี้เรามีข้าวสารติดที่บ้านหรือไม่ และข้าวสารต่างๆเนี้ย เป็นอย่างไรบ้าง เราต้องซื้อเตรียมเอาไว้นะคะ อย่าลืมค่ะ อย่ารอจนข้าวสารหมดบ้านแล้วไม่ได้ซื้อนะคะ ข้อที่สองน้ำดื่ม บอกเลยนะคะ น้ำดื่มเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย ถ้าร่างกายของเราขาดน้ำนะคะ เพียงแค่สักสองชั่วโมง โอ้โห กระปี้กระเป๋านี่ความสดชื่นนี่หายไปหมดเลยค่ะ แล้วก็หลักฐานทางวิทยาศาสตร์แจ้งว่าหากขาดน้ำติดต่อยาวนานถึงสามวัน เราอาจจะเสียชีวิตได้เลยนะคะ ที่สำคัญพี่ปลาบอกเลยนะคะ น้ำดื่ม เขาจะมีอายุสองปีนับจากวันผลิต แต่หากเปิดดื่มแล้วอยู่ได้แค่สองสัปดาห์นะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากๆเลยนะคะ ข้อที่สาม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อันนี้แน่นอนค่ะ เราต้องเตรียมไว้บ้างนะคะ เพราะอะไรเหรอคะ เวลาที่เกิดเหตุฉุกเฉิน แค่มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็น้ำร้อนสกา เราก็จะรอดได้ในสภาวะการแบบนี้ โอ้โห เอาบอกเลยนะคะว่าทานง่ายค่ะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวายในการเตรียมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำรวจอีกเหมือนกันค่ะ ว่าที่บ้านของเราเนี่ยมีเครื่องดื่ม มีน้ำดื่ม มีข้าวสาร แล้วก็ได้เตรียมบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไว้บ้างหรือไม่ เตรียมดูนะคะ ข้อที่สี่ สำคัญเลยนะคะอืมถ้าเราจะกินง่ายอยู่ง่าย สิ่งที่สำคัญก็คือน้ำพริกค่ะ ตอนนี้นะคะอย่างน้อยๆมีน้ำพริกอะไรก็ได้นะคะ ติดตู้กับข้าวไว้สักกระปุก คลุกกับข้าวสวยร้อนๆเรามีข้าวสารแล้วใช่ไหมคะ เราจะกินอิ่มได้หลายมื้อเลย เพิ่มรสชาติให้แบบอร่อย แล้วก็เติมชีวิตของเราให้มีสีสันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมค่ะ ไปเลือกซื้อน้ำพริกโอ้เคล็ดลับนะคะ เราต้องเลือกซื้อน้ำพริกที่ใหม่ๆด้วยค่ะ เพราะว่าอะไรคะน้ำพริกที่ใหม่ๆอย่างน้อยๆ การเตรียมการผลิตก็ไม่ค้างไว้นานจนเกินไปค่ะ ข้อที่ห้าปลากระป๋อง ปลากระป๋องนี่ง่ายมากเลย เวลาเราเปิดฝาปุ๊บเราก็กินได้ปั๊บใช่ไหมคะ อาหารกระป๋องที่นำมาราดข้าวสวยแบบง่ายๆ หรือบางครั้งเราจะบีบมะนาวนิดหน่อย โรยพริกขี้หนูหน่อยนะคะ เพิ่มความฟินให้จัดจ้านขึ้นไปอีกก็ย่อมได้นะคะ นอกจากจะอยู่ท้องแล้วยังได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนด้วยอ่าอย่าลืมค่ะ ไปสำรวจกันเลยนะคะ ว่าเรามีเตรียมปลากระป๋องไว้หรือไม่ เป็นไงคะ ผ่านมาห้าข้อแล้ว เราได้เตรียมอะไรไว้บ้างหรือไม่ อย่าลืมนะคะ ดูกันเลยค่ะ สิ่งที่เราเตรียมมีอะไรบ้างไหม เราได้เตรียมข้าวสารไหม เราได้เตรียมน้ำไหม เรามีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบ้างไหม เรามีน้ำพริกบ้างไหม เรามีอะไรบ้างไหม เตรียมไว้นะคะ ของเหล่านี้เป็นของที่ว่าไม่ได้บูดไม่ได้เน่าทีเดียว เราเตรียมไว้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้น เราก็ยังมีอาหารทานได้ ข้าวสารสำคัญมากนะคะ น้ำสำคัญมาก พี่ปลาบอกเลยนะคะ การที่เราเตรียมความพร้อมไม่ใช่ว่า โอ้โห เราตื่นตูมนะคะ เราก็เตรียมไว้ถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมา เราก็ยังมีอาหารทานข้าวหรืออาหาร จะเป็นพลังนะคะ ที่ทำให้เราลุกขึ้นมาทำอย่างอื่นได้ เป็นกำลังใจทุกคนค่ะ เราจะต้องผ่านพ้นทุกๆอย่างไปได้อย่างแน่นอน อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ข้อที่หก ขนมปังนะคะ ขนมปังอาจจะเป็นขนมปังธรรมดา แต่จะเก็บไว้ไม่ได้นาน เราต้องเป็นขนมปังกรอบดีไหมคะ บอกเลยว่าคาร์โบไฮเดรตหากินง่าย ที่เก็บไว้ได้โดยไม่เสียเร็ว พวกขนมปังกรอบนี่สามารถประทังกระเพาะได้ในวันที่เราท้องว่าง อย่างน้อยๆ ถ้าเรามีนะคะ ขนมปังกรอบติดบ้านไว้ เราก็จะรู้สึกอย่างน้อยอุ่นใจค่ะ เวลาหิวเราก็ยังมีอะไรรับประทานได้ โอ้ยขนมปังกรอบนะคะ ก็จะมีอายุ แปด เดือนนับจากวันที่ผลิตค่ะ ซึ่งจะสุดยอดมากๆเลยนะคะ ข้อที่เจ็ด เราควรจะมีอะไรเตรียมที่เป็นของหวานๆไว้สักนิดแต่ให้พลังงานร่างกายได้เป็นอย่างดี ถ้าโดยทั่วไปก็คือช็อกโกแลตค่ะ เจ็ด ช็อกโกแลต ทางวิทยาศาสตร์ก็บอกเลยนะคะว่าช็อกโกแลตจะมีสารฟลาโวนอยด์ค่ะ ช่วยต้านสารอนุมูลอิสระ อีกทั้งยังช่วยหลั่งสารความสุขอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เครียดมากๆ อู้ไม่ไหวแล้วค่ะ ฟังแต่ข่าวอะไรก็ไม่ทราบ เตรียมนะคะ เตรียมเลยค่ะ ช็อกโกแลตสักแท่งลองทานดูนะคะ บอกเลยว่าสารฟลาโวนอยด์จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ย ดีขึ้นค่ะ เราจะผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากขึ้นนะคะ ข้อแปด น้ำผึ้ง ในช่วงที่ภาวะปัจจุบันเป็นอย่างนี้นะคะ น้ำผึ้งจะเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ พลังงานจากน้ำตาลและความหวานเป็นสิ่งที่ดีที่จะช่วยให้เราชุ่มชื่นหัวใจ ทำให้เราสดใส ในวันที่ชวนที่เรารู้สึกจิตใจของเรารู้สึกไม่ผ่องใสเลยนะคะ เขาบอกความหวานเนี่ยจะช่วยทำให้สมองของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น อีกทั้งยังไม่ทำให้หน้ามืดวิงเวียน และก็แน่นอนค่ะ น้ำตาลจากธรรมชาติย่อมดีกว่า น้ำตาลจากการขัดสีเป็นไหนๆนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำผึ้งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ เรามารับประทานน้ำผึ้งกันนะคะ โอ้โอ้แต่อย่าลืมนะคะ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน หรือมีน้ำตาลในเลือดสูง การที่เราจะทานของหวานๆเราก็ต้องระมัดระวังมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ และที่สำคัญพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าไม่ว่าเกิดภาวะอะไรขึ้น อย่าอดอาหารนะคะ ถ้าร่างกายของเราได้รับน้ำตาลไม่สม่ำเสมอ โดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวาน จะเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ มันอาจจะเกิดผลเสียกับร่างกายของเรามากมาย เราต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนดังกล่าวนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่า เราต้องดูแลสุขภาพของเราเสมอ เตรียมความพร้อมของเราเสมอวันนี้พี่ปลาถึงได้ทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ คลิปของการเตรียมอาหารเพื่อเตรียมความพร้อมในภาวะต่างๆค่ะ ข้อที่เก้า ถั่วอบแห้งนะคะ ถั่วอบแห้งพี่ปลาบอกเลยว่า ถ้าเราจะเก็บถั่วเราต้องระมัดระวังไม่ให้เป็นเชื้อรานะคะ แล้วก็ถั่วเป็นอาหารที่มีคุณประโยชน์ค่อนข้างสูง มีโปรตีนและก็ใยอาหารมาก ในกรณีที่ไม่แพ้ถั่วนะคะ การกินถั่วจะช่วยให้อิ่มท้อง แต่ต้องกินในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่เช่นนั้นเราก็อาจจะมีลมขึ้นได้ เพราะไงคะ ทานมากๆแล้วจะมีปัญหาค่ะ ที่สำคัญนะคะ ถั่วอบแห้ง การเก็บในภาชนะที่มิดชิดและไม่มีความชื้นสำคัญมาก ถั่วอบแห้งไม่มีวันหมดอายุนะคะ พี่ปลาเน้นและย้ำ ถั่วอบแห้งไม่มีวันอบหมดอายุค่ะ เราจะต้องรับประทานนะคะ ถั่วที่ใหม่สุด แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่มีเชื้อรา เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าถ้าถั่วมีเชื้อราแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไร จะทำให้ร่างกายของเราได้รับเชื้อราเข้าไปค่ะ พี่ปลาแล้วทำยังไงล่ะคะ เอาอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราจะเก็บถั่วนะคะ เราต้องเก็บในที่ที่เรียกว่า แห้ง แล้วก็ถั่วที่ทำอ่ะ มันจะต้องเป็นถั่วที่ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะซื้อถั่วนะคะ เราต้องดูด้วยค่ะว่าลักษณะถั่วแล้วเรากินไม่เหม็นหืน แต่ให้ดีที่สุดนะคะ พี่ปลาบอกเลยว่าถ้าเราเตรียมอาหารอย่างอื่นได้ก็เตรียมมากที่สุด ส่วนถั่วนี้ก็เตรียมเท่าที่จะทานก็พอนะคะ ข้อสิบ น้ำผลไม้ต่างๆ อ่า แต่ต้องย้ำนะคะ น้ำผลไม้เราต้องพลิกดูข้างสลากว่าน้ำเหล่านั้นเนี่ย เขาใส่น้ำตาลมากเกินไปหรือไม่ การเติมน้ำตาลให้ร่างกายเป็นทางออกที่ขาดไม่ได้ในภาวะฉุกเฉิน ถ้าเราทานความหวานต่างๆนะคะ ไม่ว่าเราจะหน้ามืด ตาลาย หรือคล้ายจะเป็นลม น้ำผลไม้สักกล่องอาจช่วยได้ แถมยังเก็บได้นานอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นจำเป็นมากๆเลยค่ะ โอ้ แต่เน้นและย้ำนะคะ น้ำผลไม้หนึ่งกล่องเราต้องดูวันที่ผลิตด้วย ถ้าสมมติว่าน้ำผลไม้ที่มีน้ำตาลมากเกินไป ย้ำอีกรอบค่ะ คนไข้โรคเบาหวานหรือคนไข้ที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ไม่ควรจะทานมากเกินไปนะคะ เพราะอาจจะเกิดผลเสียกับร่างกายของเราได้ค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะ ข้อ สิบเอ็ด ค่ะ ข้อ สิบเอ็ด ก็คือบางคนที่ชอบทานกุนเชียงนะคะ กุนเชียงนี่เก็บไว้ได้ค่ะ แล้วก็เป็นอาหารที่แบบว่าดีมากเลยนะคะ อาหารที่บางทีเราหูแค่กุนเชียงมาย่างนะคะ อื้อหือ มันจะอร่อยมากเลยค่ะ กุนเชียง กุนเชียงหรือไส้กรอกจีน ที่ผ่านกระบวนการผึ่งแดดจนแห้ง ตามวิธีถนอมอาหารของคนสมัยก่อน สำหรับกุนเชียงนั้นถือเป็นของกินติดบ้านที่ลูกหลานคนจีนคุ้นชินค่ะ รสชาติเข้มข้นหอมมัน โอ้ย ทานกับข้าวอร่อยมากๆ เพราะฉะนั้น อ่ะ ไปเตรียมกุนเชียงไว้นะคะ สำหรับการที่เราจะเตรียมอาหารที่จะทานค่ะ สิบสอง หมูหยอง อื้อหือ หมูหยองนี่เก็บไว้ทานติดบ้านก็ดีนะคะ เป็นที่ถูกใจของหลายคนเลยค่ะ ประกอบไปด้วยคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน และถือเป็นอาหารแห้งที่ให้พลังงานได้มากพอสมควร ติดไว้สักห่อสองห่อนะคะ กันภาวะฉุกเฉินค่ะ ข้อ สิบสาม ถ้าเราอยากจะให้ อืม ทานได้พอสมควรก็คือพวกปลา ปลาตักแห้งต่างๆนะคะ ปลาตักแห้งต่างๆ แต่พี่ปลาบอกเลยนะคะ ต้องเก็บไว้ดูปลานี้ไม่ให้ขึ้นเชื้อราหรือไม่มีอาการผิดปกติใดๆนะคะ ปลาจะต้องสะอาดมากพอและที่สำคัญก็คือ จะต้องช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้นก็คือเราเลือกปลาที่ทานและเป็นยังไงคะทำได้ดีค่ะ ข้อ สิบสี่ วุ้นเส้นบอกได้เลยนะคะ วุ้นเส้นเราเก็บไว้สำหรับเพื่ออะไรคะ เพื่อที่จะช่วยเพิ่มพลังงาน เพราะวุ้นเส้นปริมาณร้อยกรัม ให้พลังงานมากถึง สามร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่เลยนะคะ โอ้โห แล้วก็วุ้นเส้นมีอายุหนึ่งปีนับจากวันผลิตค่ะ ข้อ สิบห้า นมกล่อง นมพาสเจอไรส์ได้คุณภาพ เก็บได้นาน แถมกินและอิ่มท้อง ใครนอนไม่หลับก็ลุกขึ้นมาอุ่นนมสักแก้ว เขาว่ากันว่าช่วยให้หลับสบายขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความหอมหวาน เราหยดน้ำผึ้งเราไปสักสองหยด โอ้โห ยอดเยี่ยมเลยค่ะ นมกล่องนะคะ เวลาเราซื้อเราก็ต้องดูนะคะ วันหมดอายุด้วยสำคัญมากๆเลย เห็นไหมคะ การเตรียมอาหารต่างๆ เราก็ต้องคิดเลยว่าเราเตรียมอาหารเหล่านั้นเพื่ออะไรด้วยนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาบอกเลยค่ะ เราช่วยกันแชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเตรียมสิ่งดีๆเตรียมมาไว้ค่ะ แล้วก็เตรียมในปริมาณที่พอเหมาะก็ไม่ใช่เตรียมไม่เยอะมากจนเกินไปนะคะ ดูปริมาณที่พอเหมาะ เตรียมไว้เผื่อภาวะฉุกเฉินแต่ที่สำคัญพวกข้าวสารกับน้ำนะคะอันนี้สำคัญมากๆเลยเตรียมไว้นะคะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเรามีข้าวสารหุงทานได้ และที่สำคัญไม่ตื่นตระหนกจนเกินไป เราต้องมีสติที่จะดำรงชีวิตของเราในแต่ละวัน ใช้เวลาในแต่ละวันนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเตรียมตัวเป็นผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกันค่ะ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์ กดติดตาม
กดกระดิ่งช่อง
ช่อง Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ
Healthy Fish เชื่อพี่ปานะคะ